กว่าจะได้มาแต่ละชุดนะครับ ชุดเฟืองเกียร์ มิตซูบิชิไททันสองพันห้าร้อยนะครับ เกียร์ลูกใหญ่ อ่ามันจะไปเท่ากับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์หนึ่งนะ เกียร์หนึ่งเกียร์สอง ก็เรียกปลอกเกียร์ร่วม อันนี้ชุดเฟืองซิงโครเมตสองชั้นนะ แล้วก็ มันจะแตกต่างนะครับ ชุดเกียร์หนึ่งนะครับ กับเกียร์สองมันต่างกันตรงไหนอะ ทั้งทั้งที่ว่าเรามาวางเนี่ยมันเหมือนกันหมดนะ สูงเท่ากันอะไรเท่ากันหมดเลย ต่างกันตรงนี้นะครับ นี่ นี่ เห็นไหม อันนี้เกียร์หนึ่ง นี่เกียร์หนึ่งนะครับเนี่ยที่แต้มสีฟ้าไว้คือเกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์หนึ่งครับ เกียร์หนึ่ง เม็ดตรงนี้มันไม่เหมือนกันนะอันนี้เกียร์สองเห็นไหม นะครับเกียร์สองเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์หนึ่งเกียร์สอง ถ่ายไว้เผื่ออนาคตเวลาทำแล้วลืม <laughs> เออนี่ครับ เกียร์หนึ่งนะเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งเม็ดเล็กนะครับเกียร์สองเม็ดใหญ่นะครับอ่า เวลา เวลาเราใช้งานไปก็ เวลาเราใช้งานไปอันนี้ของเดิม แทบจะแยกไม่ออกเลยอันไหนเกียร์หนึ่งเกียร์สอง มับ นี่ นะ อันนี้เกียร์หนึ่งนะครับอันนี้เกียร์สองอันนี้เม็ดใหญ่กว่า ถ้ามองตาเปล่าไม่รู้เลยนะถ้าเอากล้องส่องเนี่ยเออถึงจะเห็นความแตกต่าง ไปที่ร้านร้านเขาบอกเอ้าช่างรวมกันมาเลยเหรอ อืม มันเราจะไปใส่ถูกเหรอโอ้ไม่เป็นไรพี่ผมเปลี่ยนอยู่แล้วผมอยากรู้ว่าไหนเกียร์หนึ่งเกียร์สองแค่นั้นแหละ นะ <laughs> ครับเขาบอกว่าไม่เหมือนกันเอางั้นผม <laughs> ถ้าไม่เหมือนกันใช่ไหมงั้นพี่ผมซื้ออันนี้มาเลย เบิกมาเลยนะครับ นี่ไม่แพงนะครับชุดนี้ ชุดนี้เอ่อ ตัวนี้จะไปเหมือนกับ วีโก้สามพันนะครับวีโก้สามพันเกียร์ใหญ่ ก็มิซูไททันก็อะไหล่ไส้ในมันจะเป็นเหมือนเกียร์วีโก้แชมป์สามพันนะไส้ในนะแต่อัตราทดเกียร์อื่นก็ไม่รู้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์หนึ่งเกียร์สองแล้วเกียร์ถอยนะครับ มันจะต่อไปอีกชุดหนึ่งนะเกียร์หนึ่งมันไม่อันนี้ไม่ใช่เกียร์หนึ่งนะอันนี้จะเป็นเฟืองสะพานเกียร์ถอย เนี่ยสึกหรอหมดแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับแล้วก็แต่หลักๆแล้วมันจะอยู่ที่ตัวนี้แหละที่หลุดนะครับหลักๆก็อยู่ที่ตัวนี้แหละ แต่ไหนๆก็ซื้อแล้วครับซื้อจัดมาทั้งชุดเลยทั้งหมดนี้นะ อืมชุดเนี้ย สามพันเก้า สามพันเก้าร้อยบาท น้ำมันอีกห้าร้อยนะครับค่าทางด่วนอีก ประมาณร้อยหนึ่งไปค่าทางด่วน นี่อันนี้พันกว่าบาทนะครับพันกว่าบาทประมาณพันสามพันสี่นี่แหละครับ ก็เป็นไต้หวันนะไต้หวันไม่ใช่แท้นะครับถ้าถ้าของแท้ซื้อไม่ได้นะครับราคาถ้ารวมเนี่ยยังไม่ยังซื้อไอ้นี่ยังไม่ได้อันหนึ่งเลยนะครับถ้าของแท้นะ แต่ทีนี้ไม่ต้องมาใส่แล้วเกียร์หนึ่งนะ เกียร์หนึ่งแล้วรถมันประหยัดงบด้วยนะ ประหยัดงบนะครับ ก็ยังดีกว่าไอ้แบบนั้นละกันนะครับ ยังดีกว่านั้นละกัน ลองเอาแบบนี้แหละครับง่ายๆ ใช้เปลี่ยนเท่าที่มีแล้วกันนะครับ ไม่ต้องไปเน้น ไม่ต้องไปเน้นแล้วกันนะครับ ทุกวันนี้ของอะไรก็แพง ทำแล้วใช้ได้ก็ว่าไป หลักๆก็อยู่ที่เกียร์สี่เกียร์ห้าแล้วครับ เกียร์สามสี่ห้านี่แหละ การใช้ชีวิตทุกวันนะครับ อีหนึ่งหนึ่งเนี่ยก็แค่เอาขึ้นสะพาน ออกตัวแค่นั้นพอแล้วนะครับ ส่วนมากก็จะออกกันเกียร์สองมากกว่า แต่เกียร์หนึ่งคันนี้ อดีตเคยแรงมั้งใส่ <laughs> อดีตเคยแรงมั้ง เดี๋ยวเปลี่ยนยกชุดเนี่ยครับ ประกอบเสร็จแล้วค่อยว่ากันใหม่ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ